สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ และหรือเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ การทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะที่ daycare หรือภาษาไทยเรียกว่าสถานรับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ คืออย่างนี้นะคะ มีคนสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะคะ สอบถาม Yuree เข้ามาเยอะเลยว่า ไปทำงาน เริ่มไปทำงานเข้าไปทำงานไปยังไงไปทำยังไง แล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะ ต้องเรียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ เริ่มเข้าไปทำนะคะ แล้วก็ทำอะไรบ้างให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อจะได้เป็นข้อมูลนะคะ ในการที่จะให้ ทุกคนที่อยากมาทำงาน เกี่ยวกับ daycare หรือว่าเป็นพี่เลี้ยงที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ ได้ฟังแล้วก็เป็นประสบการณ์นะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มต้นเลย คือเริ่มต้นเลยเนี่ย เรา เราเข้าไปสมัครนะคะ ทีนี้เราไปสมัครเนี่ย สมัครได้ สองสองสามวิธีก็คือหนึ่งสมัครด้วยตัวเองก็คือเดินเข้าไปสมัครเลยนะคะ แล้วก็สองก็คือสมัครทางออนไลน์ นะคะ สาม ก็คือไปเป็นอาสาสมัครนะคะ หรือเป็น volunteer ก่อนนะคะ ทีนี้ แต่ละขั้นตอนเนี่ยยังไง ถ้าเราสมัครออนไลน์เนี่ยนะคะ ถ้าคนที่อยู่ แคนาดาเนี่ยเขาก็จะมีเว็บเว็บหนึ่งนะคะ มันชื่อว่า I need หรือหรือไงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองหาดูนะคะ เขาก็จะมี เราเขียน นะคะ คุณสมบัติของเราต่างๆ นานาในนั้น แล้วก็ มันก็จะขึ้นมาเลยว่า เราต้องการเป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยนะคะ อยู่ตรงไหนยังไงเนี่ยก็จะขึ้นมาเราก็กรอกข้อมูลไป ถ้าเกิดเขาเข้ามาอ่านอีเมลหรือใบสมัครของเราเนี่ย ถ้าเขาต้องการคุณสมบัติตรงเนี่ยเขาก็จะรับเราเขาก็จะเรียกเรานะคะ เรียกเรา สัมภาษณ์ สัมภาษณ์เนี่ยอาจจะสัมภาษณ์ทาง ทางซูมทาง ให้เห็นหน้าหรืออาจจะ ไม่ไม่ต้องไปที่ทำงานก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยนะคะก็ก็ก็มีนะคะ แต่ของ Yuree เองเนี่ยนะคะ ก็คือเคย เคยไปเป็น volunteer คืออาสาสมัครที่นี่นะคะ เมื่อก่อนก่อนที่จะเกิดโควิดนะคะ อยู่หลายเดือนเลยนะคะ เพราะอยู่ใกล้บ้าน นะคะ ก็ไปเป็นอาสาสมัครอยู่ การไปเป็นอาสาสมัครเนี่ยนะคะ หรือเป็น volunteer เนี่ยนะคะ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ การเข้าทำงานนะคะเพราะว่าเขาเห็นการทำงานของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ได้ทำงานตรงนี้นะคะอันนี้คือตัว Yuree นี่คืออยู่ในแคนาดาแล้วนะคะแต่ ถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนเนี่ยอยากมาทำงานแบบนี้แต่ยังอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องหาช่องทางว่า สถาน daycare ที่ไหนเขารับบ้างนะคะแล้วเราก็ต้องส่งใบสมัครมาแต่ถ้าเกิดออยู่อยู่เมืองไทยเนี่ยมันมันจะยากนิดนึงแต่ถ้าอยู่ใน ในตัวแคนาดาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราอยู่ที่นี่แล้วเราเขาเรียกเรามา มันก็จะง่ายเขาก็จะรับง่ายกว่านะคะแล้วก็การเป็น volunteer เนี่ยมันก็จะง่ายกว่าเพราะเขาเห็นการทำงานของเราใช่ไหมคะ ทีนี้อย่างอย่างแคนาดาเนี่ยนะคะมันติดกับอเมริกาอเมริกาเขาจะเรียก au pair นะคะที่นี่เขาจะเรียก nanny นะคะหรือ baby sitter นะคะ baby sitter ก็จะอยู่ตามตาม daycare แต่ถ้าเป็น nanny ก็จะอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็จะก็จะเหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่อยู่บ้านกับอยู่ daycare ก็จะต่างกันใช่ไหมคะ ทีนี้ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะอย่าง Yuree เนี่ยเข้ามา เข้ามาทำงานเป็น volunteer เขาก่อน แล้วก็หยุดไปเลยประมาณสองปีนะคะเพราะว่าโควิดนะคะเขาก็ปิด daycare ก็ก็ปิดเราก็หยุดอยู่บ้านช่วงนั้นอะนะคะเกิดโควิดระบาดอะก็อยู่บ้าน จนกระทั่ง ออพอเขาเปิดโควิดจางแล้วพอเขาเปิดนะคะเขาก็ประกาศรับคนเราก็สมัครไปทีนี้เขาก็ยังไม่เรียกจนกระทั่ง สมัครไปอีกรอบหนึ่งเขาก็เรียกสัมภาษณ์ทีนี้เขาสัมภาษณ์เนี่ยเราไม่ได้ไปสัมภาษณ์ที่ทำงาน เขาโทรแล้วก็ วิดีโอคอลหาเราแล้วก็สัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็สัมภาษณ์เรา แล้วเขาก็บอกว่าอยู่เริ่มต้นงานพรุ่งนี้เลยได้ไหมเพราะว่าช่วงนั้นเขาก็คนขาดนะคะก็เข้าไปทำนี้พอเข้าไปทำเนี่ยนะคะ เข้าไปทำตอนแรกก็ยังไม่ได้ทำเต็มเวลา full time ก็จะเป็น part time นะคะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะได้ทำอยู่ สองสาม วันหรืออาจได้ทำทุกวันแต่วันละ สี่ห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยอยู่ประมาณ อยู่ประมาณ เอ่อ เดือนสองเดือนนะคะก็ประมาณนั้นจนกระทั่งก็ดูดูเราว่าเราทำงานเป็นยังไงแบบไหน จนกระทั่งเขาก็มาบอกเราว่าอยู่ได้ทำงานเต็มเวลาแล้วนะ full time แล้วนะก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะคะ วันละแปดชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งก็คือสี่สิบชั่วโมงก็คือกฎหมายของที่นี่ก็เป็นอย่างนี้วันละแปดชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งก็คือสี่สิบชั่วโมงและสองอาทิตย์ก็คือเงินออกครั้งหนึ่งนะคะที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เงินออกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะพอเข้าไปทำปุ๊บเขาก็จะมีเอกสารให้เราเซ็นเยอะมากนะคะ เอ่อเป็นเอกสารภาษาอังกฤษให้อ่านให้เซ็นอะไรเงี้ยและสิ่งที่เขาขอเราก็คือใบรับรองความประพฤติอาชญากรรมจากตำรวจนะคะเราก็ ไปขอ แถวบ้านเราอ่ะมีสถานีตำรวจที่ไหนก็ไปขอมาแล้วเขาก็ ให้เรามาแล้วเราก็ดูว่าประวัติอาชญากรรมไม่มีเพราะว่าเราดูแลเด็กใช่ไหมคะก็ต้อง safety ในการที่จะดูแลเด็กว่าเคยมีอาชญากรรมทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไปให้เขา แล้วก็ เลขหมายบัญชี เลข social number นะคะ แล้วก็ health card อย่างเงี้ยนะคะ เอ่อเราก็เอาไปให้เขานะคะ อพอเอาไปให้เขาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ มีข้อมูลของเราหมดแล้ว เวลาเงินเดือนออกเขาก็เขาก็จะเข้าบัญชีให้เราตามที่เลขบัญชีแล้วก็ social number นี่ก็คือเป็นเหมือนเลขบัตรประชาชนที่เราอยู่ที่นี่แล้วก็จะได้เสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะก็ขอระหว่างที่ได้ทำงานอยู่ที่นี่นะคะเขาก็ให้เขาก็ให้อัปเดตวิชาชีพเราตลอดหมายถึงดูวิดีโอมั่งอะไรมั่งเงี้ยเก็บ เก็บชั่วโมงในการ ประกอบวิชาชีพนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาให้เราเรียนก็คือ ซี ซี เอ ซี ซี เอ เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการเรียนเกี่ยวกับดูแล เด็กปฐมวัยอะค่ะเป็นพี่เลี้ยง ซี ซี เอ นี่คือพี่เลี้ยงนะคะ ก็คือเรียนสี่สิบชั่วโมงเรียนออนไลน์ที่บ้าน นะคะค่าเรียนทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบห้าดอลลาร์แคนาดา นะคะเมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะเราก็เอาใบประกาศนะคะไปให้ที่ daycare เขาก็จะคืนเงินเรามาสี่ร้อยของโรงเรียนก็คือได้แล้วเอาไปให้เขาแล้วเรียบร้อย นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อี อี ซี อี อี ซี นี่คือเป็นคุณครูนะคะ ก็จะได้เงินเดือนมากกว่า ซี ซี เอ ก็คือเป็นพี่เลี้ยง แต่ต้องเรียนนะคะ นี่เรียนเนี่ย เรียนก็ต้องไปเรียนที่ college ก็คือที่มหาลัย ที่ ที่เขาแนะนำนะคะเขาก็ อันนี้เราจ่ายเองนะคะเราจ่ายเองก็คือถ้าเราเป็น Canadian หรือเกินเป็น พี อาร์ แล้ว เราจะจ่ายอยู่ที่ ห้าพัน ดอลลาร์แคนาดานะคะแต่ถ้าเราไม่เราไม่ใช่ Canadian เราไม่ใช่ พี อาร์ นะคะเราเอาง่ายๆเราเหมือนเป็นคนต่างชาติมาเรียนอ่ะก็คือ สองหมื่น นะคะ สองหมื่น ดอลลาร์แคนาดา สองหมื่น นี่ก็ตีไปแล้วก็เป็นเงินไทยนะคือห้า ห้าแสนแต่ถ้าห้า ห้าพันดอลเนี่ยก็คือแสนประมาณแสนกว่าๆนะคะประมาณกับแสนห้า นะคะก็คือมันก็เยอะนะคะอันนี้เขาก็บอกว่าอ่ายูจะเรียนไหมถ้าถ้ายูเรียน ก็ไปเรียนแต่เราจ่ายเองนะเราต้องจ่ายเองนะคะเขาไม่ได้จ่ายให้เรานะคะ แต่อย่างนี้เนี่ย เรียนแค่ ซี ซี เอ ก็คือ สี่สิบ ชั่วโมงเอาไปใบประกาศไปให้เขานะคะ ส่วนลูกสาวก็ทำงานที่นี่เหมือนกันที่ daycare เหมือนกัน แต่ลูกสาวเขาก็บอกว่าคุณคุณต้องการเรียนไหมลูกสาวก็บอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีเงิน เยอะ กำลังเก็บอยู่เงี้ยก็ยังไม่ได้เรียนนะคะ ก็ทำงานก็ถ้าเรียนมาเขาก็จะปรับเงินให้เรา มากขึ้น ที่นี่เขาจะจ่ายเงินเป็นรายชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงต่อ ถ้าตอนตอนแรกที่เข้าไปก็คือ สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ แต่ตอนนี้เราทำมาสักพักหนึ่งแล้วหลายเดือนเกือบปีแล้วนะคะ เขาสมมติว่าเราทำไปสักพักหนึ่งหลายเดือนกับปีแล้วเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะเพิ่มเงินเดือนให้เพิ่มเงินเดือนให้เรื่อยๆนะคะ ก็รายได้ก็โอเคอยู่นะคะ ถ้าเป็นพี่เลี้ยงนี่ก็คืออยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่ากับ สามพัน ดอลก็คือตีเป็นเงินไทย หกเจ็ด หมื่น แต่ถ้าเป็นคุณครูก็จะมากขึ้นไปอีกนิดนึงก็ก็เกือบแสนนะคะ แปดหมื่นเกือบแสนถ้าเป็นเงินบาทถ้าเราไม่ต้องตีเป็นเงินบาทเราเราต้องคิดเป็นเงินแคนาดา เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่นี่มันก็แพงถ้าเป็นเงินแคนาดาเนี่ยมันก็ไม่ได้มากนะคะก็พอพอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่านั้นมันแทบจะไม่มีเงินเก็บนะคะ เนี่ยนะคะก็คืออันนี้คือรายละเอียดที่ว่าเราจะเข้าไปแล้วก็ เราไป เขาเรียกว่า พัฒนาวิชาชีพของเราเขาจะต้องให้เราพัฒนาวิชาชีพของเราอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ระหว่างไปทำงานเนี่ยระหว่างทำงานอยู่เขาก็ให้ มี บ้านเราเขาเรียกว่าอบรมแต่ที่นี่ก็ไม่ไม่มีอบรมก็ก็จะมีเหมือนแบบให้ดู ให้เรียนทางออนไลน์ดูคลิปดูอะไรเงี้ยก็ก็จะเก็บชั่วโมงเราไปแค่เรียนเหมือนกับว่าพัฒนาวิชาชีพไป นะคะ ทีนี้ตอนนี้มาเริ่มต้นการทำงานว่าทำอะไรบ้างในแต่ละ วันจนกระทั่งเลิกงานนะคะ ก็คือมันจะมีเกิดเป็นช่วงๆนะคะ คือ daycare ของที่เนี่ยเขาเปิดหกโมง หกโมงสี่สิบห้านะคะถึงหกโมงเย็น เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองแต่ละคนก็ไปทำงานไม่เหมือนไม่เวลาไม่เท่ากันบางคนแต่เช้าบางคนกะเช้ากะบ่ายอะไรเงี้ย ทีนี้ อย่างอย่างเช้าเช้าเนี่ยถ้าเราไปนะถ้าเป็นช่วงเช้านะคะหกเริ่มต้นที่หกโมงสี่สิบห้าเราไปเนี่ยนะคะก็จะมีพนักงานไปไปไปสามสี่คนก็ไปรับเด็กผู้ปกครองก็จะมาส่งเด็ก เราก็รับเด็กมานะคะเราก็ รับเด็กมาปุ๊บเราก็เช็คอินเด็กว่าเด็กมาคนนี้มาอยู่ห้องไหน มา มาแล้วพ่อพ่อมาส่งหรือแม่มาส่งเนี่ยเขาก็จะมี iPad ให้เราเช็คนะคะ ให้เราเช็คอะเช็คเด็กก็ มาก็ อย่างนุดีเนี่ยดูแลเด็กตั้งแต่ หกเดือนถึงสองขวบนะคะ ก็ดูแลเขาให้เขาเล่นให้เขาอะไรต่ออะไรจนกระทั่งสักพ่อแม่เขาเตรียมอาหารมาให้นะคะ พ่อแม่ก็เตรียมอาหารกล่องอาหารมาให้เราประมาณสักเกือบเจ็ดโมงเกือบแปดโมงเนี่ยเราก็ให้กินอาหารเช้ากิน snack นะคะ กิน snack ก่อนกิน snack ก็ล้างมือเสร็จแล้วก็ กินเสร็จก็ล้างมือนะคะทีนี้ พอสักประมาณเก้าโมงกับเก้าโมงครึ่งนะคะคือเด็กที่เนี่ยจะต้องออกไปเล่นข้างนอก ทุกวัน นะคะจะเป็นหน้า หน้าหนาวหรือหน้าร้อนก็ต้องออกแต่หน้าหน้าร้อนเนี่ยจะออกได้สองเวลาแต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยมันจะออกได้แป๊บเดียวใช่ไหมคะเพราะมันหนาวเป็นเป็นเมืองที่หนาวแล้วมีหิมะเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ก็เตรียมแต่งตัว เด็ก เพื่อจะพาออกไป activity เอ่อเขาเรียกออกไปเล่นข้างนอกนะคะเพื่อพัฒนาการของเด็กอย่างเงี้ยนะคะก็คือ ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเราก็แต่งตัวให้เด็กละนะคะแต่งตัวให้เด็กทีนี้ เมืองเนี้ยนะคะอากาศมันหนาวดังนั้นการแต่งตัวของเด็กเนี่ยก็จะมีหลายหลายแบบถ้าเป็นหน้าหน้าร้อนนะคะ summer อย่างเงี้ยนะคะ summer เขาก็จะต้อง คือเด็กที่เนี่ย คือแดดเขาจะ sensitive ในเป็นผิวหนังเขาจะ sensitive กับแดดเขาจะต้องทากันแดดนะคะต้องทากันแดดให้เด็กทุกคนสวมหมวกนะคะแล้วก็ รองเท้าที่ใส่ข้างนอก คือคือเด็กที่ daycare ที่นี่จะต้องมีรองเท้าข้างนอกกับข้างใน inside กับ outside ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเขาป้องกันนะคะทีนี้ก็ถ้าเป็น summer ก็จะก็ไม่อะไรมากมายก็ต้องทา sunscreen ก่อนแล้วก็ใส่หมวกอย่างเงี้ยนะคะก็ออกไปเล่นจะออกไปเล่นนานนิดนึงเพราะว่าอากาศมันไม่หนาวอากาศดีอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนมากที่เนี่ยเขาก็จะเล่นอยู่ประมาณตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึง เกือบอ่าสิบเอ็ดโมงอะค่ะสิบโมงสิบโมงสี่สิบห้านะคะก็ก็เอาเด็กเข้า แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะ เขาก็ออกไปเล่นตอนเก้าโมงครึ่งเหมือนกันนี่เครื่องแต่งตัวของเขาเนี่ยเด็กก็จะมีรองเท้าบูทนะคะรองเท้าบูทรองเท้าบูทมีสอง สองฤดูนะคะบูทที่ไว้สำหรับเล่นกับ ช่วงที่หิมะละลายหรือฝนตกเนี่ยก็จะเป็นบูทแบบที่กันน้ำนะคะส่วนถ้าเป็นถ้าเป็นบูทฤดูหนาวที่เล่นกับ snow ก็จะเป็นขนฟูๆนะคะอ่ะอย่างนั้นนะคะแล้วก็เสื้อเนี่ยนะคะเสื้อที่เป็น ชุด ของเด็กเนี่ยก็จะเป็นชุดเหมือนกันฝนนะคะเป็นชุดแบบรูดขึ้นมาเหมือนเหมือนชุดหมีนะคะ นะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวมันก็จะเป็นชุดเหมือนชุดหมีที่แบบ บุข้างในอ่ะก็เรียกว่า snow เหมือน snow pants อ่ะที่หนาหนาเด็กก็จะ ไม่หนาว แล้วก็จะมีถุงมือนะคะถุงมือเนี่ยก็จะมีสองแบบแบบ glove แบบเป็นนิ้วนิ้วกับเป็น mitten mitten ก็คือไม่มีนิ้วใส่ก็คือใส่แบบ แบบแบบปิดไปหมดเหมือนใส่นิ้วโป้งแบบเนี้ยนะคะแล้วก็หมวกหมวกก็จะเป็นหมวกแบบหมวก หนาๆเลยปิดหูปิดอะไรเงี้ยก็ต้องใส่นะคะให้เด็กเนี่ยนะคะแต่งตัวให้เด็กเสร็จแล้วก็ออกไป ถ้าเป็นฤดูหนาวอ่ะก็จะออกไม่นานเพราะว่าบางทีมันหนาวเนาะเด็กก็เด็กก็อยากเล่นนี่แหละแต่ก็หนาวก็ออกได้เต็มที่ก็คือสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นฤดูฤดูร้อนเนี่ยคือนานเลยชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งเลยนะคะเนี่ยค่ะก็ก็ออกไปเล่น ออกไปเล่นพอเข้ามาปุ๊บ ถ้าเป็นหน้าหนาวจะเข้าเร็วเพราะหนาว ก็ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กทำในห้อง นะคะจนกระทั่ง สิบโมงสี่สิบห้าถึงให้เด็กล้างมือแล้วก็เตรียมกินข้าวกลางวันนะคะนี่ที่กินข้าวกลางวันเนี่ย ก็ก็ ก็ล้างมือกินข้าวกลางวันพ่อแม่เขาก็เตรียมมาให้ใช่ไหมคะก็กินเสร็จกินเสร็จปุ๊บก็ล้างมือ เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะทีนี้การเปลี่ยนแพมเพิร์สเนี่ยก็จะเปลี่ยนอยู่สองชั่วโมงครั้งสองชั่วโมงครั้งนะคะ การเปลี่ยนแพมเพิร์สเนี่ยคนที่มาใหม่เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะเขาจะไม่ให้เปลี่ยนแล้วเขาก็จะไม่ให้อยู่กับเด็กต่อตามลำพังคือคือ staff หนึ่งคน นะคะ staff หนึ่งคนเด็กสี่คน นะคะแล้วจะไปห้องน้ำหรือจะไปไหนต่อไหนเนี่ยทิ้งเด็กไม่ได้เพราะที่นี่ถือว่า safety มากๆจะต้องมีคนมาแทนถ้าเราอยากไปห้องน้ำหรือไปธุระอะไรเงี้ยเอ่อเราต้องมีคนมาแทนเราต้องไปได้นะคะไม่ได้เลยอยู่ๆทิ้งเด็กแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไม่ได้ที่นี่ไม่ได้นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนแพมเพิร์สมาใหม่ๆก็เปลี่ยนแพมเพิร์สยังไม่ได้จนกระทั่งเกือบเดือนนะคะเดือนกับสองเดือนน่ะถึงจะเปลี่ยนได้นะคะเขาก็ยังไม่ให้เปลี่ยน เขาก็จะสอนเราว่าเปลี่ยนยังไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าการเปลี่ยนแพมเพิร์สเนี่ยนะคะผู้ปกครองก็จะมีแพมเพิร์สแล้วก็มีกระดาษเปียกมาให้นะคะ เขาก็ให้เราเปลี่ยนถ้าเด็ก อึนะคะถ้าเด็กอึเขาก็จะมีถุงมือให้เราใส่นะคะแล้วก็เปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กไม่ไม่อึปกติเนี่ยเราก็เปลี่ยนทุกสองชั่วโมงแต่ถ้าอึปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะเสร็จแล้วก็เด็กกินข้าวเปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จนะคะประมาณเที่ยงสิบห้า เด็กก็นอนนะคะเด็กก็นอนถ้าเป็นเด็กเล็กเขาก็จะมีเปลให้แล้วก็มีที่นอนนอนถ้าเป็นเด็กโตก็มีเด็กนอนกับพื้นเนี่ยนะคะ ก็กล่อมเด็กนอนกล่อมเด็กนอนจนกระทั่งนอน หมดทุกคนแล้วนะคะเราก็ มาทำความสะอาดของเล่นนะคะทำความสะอาดเก็บของเล่นที่เด็กเล่นเนี่ยนะคะเอาใส่รถแล้วก็เอามันจะมีเปลี่ยนเวรกันอะไปล้างของเล่นในห้องครัวนะคะ ถ้าอันไหนที่มันล้างไม่ได้เขาก็ใช้สเปรย์นะในการฉีดทำอย่างเงี้ยทุกวัน ฉีดถ้าเด็กอยู่ฉีดไม่ได้นะคะถ้าเด็กนอนคือให้มันเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ สเปรย์นะคะก็ต้องห่างเด็กนิดนึงก็สเปรย์นะคะเด็กก็จะตื่นมาประมาณ บ่ายสองครึ่งถึงสามโมงนะคะ นะคะบ่ายสองครึ่งถึงสามโมงพอเด็กตื่นปุ๊บ นะคะเราก็ให้เด็กกินอาหารว่างก็คือ snack เนี่ยนะคะพ่อแม่เขาก็เตรียมมาอีกก็กินกินของว่างกินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เปลี่ยนแพมเพิร์สอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อยู่ที่ประมาณสาม สองโมงครึ่งถึงสามโมงนะคะ หลังจากนั้น นะคะ พ่อแม่ ก็จะเริ่มทยอยมารับละนะคะพ่อแม่ก็เริ่มทยอยมารับ ห้องไหนอยู่ห้องไหนเขาก็เดินมาเขาก็มารับลูกแล้วเราก็ต้องเตรียมกระเป๋าเตรียม เสื้อแจ็คเก็ตใส่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็ใส่รองเท้าบูทเสื้อแจ็คเก็ตใส่หมวกแล้วก็ กระเป๋าอาหารให้ผู้ปกครองกลับบ้านไปนะคะ แล้วก็ทีนี้ เราเสร็จแล้วนะคะเด็ก ยังไม่หมดไม่สามารถที่จะทำความสะอาดคลีนได้จนกระทั่งเด็กหมดปุ๊บทุกคนห้องนั้นเรารับผิดชอบเด็กห้องนี้ เด็กพ่อแม่รับไปหมดแล้ว เราก็สเปรย์นะคะแล้วก็สเปรย์ทำความสะอาดห้องนะคะสเปรย์ของเล่นเก็บทุกอย่างหมดก็คือ จบงานแล้วนะคะจบงานกลับบ้านได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีเวลาพักให้เราหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราทำแล้วแต่ว่าเราจะได้พักเวลาไหนเราจะสลับกันคนที่มาเช้ามันจะมีอยู่สามรอบคนที่มาเช้ารอบแรกก็จะเป็นหกโมงสี่สิบห้ารอบแรกก็จะได้พักก่อนเราประมาณสิบโมง คนที่มารอบเจ็ดโมงครึ่งเขาก็จะ เลิกขยับไปเรื่อยๆเขาก็ได้พักต่อจากเราสิบเอ็ดโมงเงี้ยนะคะ คนที่มาแปดโมงแปดโมงครึ่งเก้าโมงเนี่ยก็จะพัก ไล่ไล่ไล่กันไประหว่างที่เราไปพักเนี่ย เราก็ไม่ใช่อยู่จะพักเลยนะคะมันก็จะต้องมีคนมาแทนเรามาดูแลบนดูแลเด็กแทนเราเนี่ยเราถึงจะไปพักได้นะคะไม่อยู่ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วฉันไปฉันไปไม่สนใจเด็กไม่ได้ นะคะที่นี่ต้องดูแลเด็กอย่างเข้มงวดนะคะแล้วเขาก็จะมี ฝึกนะคะฝึกการ emergency ก็คือเหตุฉุกเฉินเนี่ยนะคะก็จะมีออดดังเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็จะฝึก เดือนหนึ่งสองเดือนครั้งอย่างเงี้ยนะ ก็ก็จะฝึกโดยการถ้าเป็นเด็กโตพอมีออดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ไม่รู้จะอากาศหนาวหรือ ร้อนยังไงแบบไหน ครูก็จะต้องพาเด็กออกออกข้างนอกอาคารออกไปเลยนะคะแล้วก็เช็คมีกระเป๋ามีกระเป๋า safety ใบหนึ่งแล้วก็มีรายชื่อเช็คเด็กแล้วก็มี iPad เนี่ยเช็คเด็กทีละคนทีละคนออกไปถ้าเป็นเด็กเล็กอย่างยุรีเนี่ยดูแลเด็กเล็กใช่ไหมคะ เด็กขวบหนึ่งถึงสองขวบบางทียังเดินไม่ได้เด็กเด็กเล็กยังเดินไม่ได้เราก็ใส่เป เปหนึ่งก็จะใส่ได้สี่ห้าคนเปเปที่นี่เขาจะเป็นมีล้อ เราก็เอาเด็กใส่ไปในเปอะค่ะแล้วก็เข็นออกข้างนอกเลยจะหนาวจะร้อนยังไงก็เข็นออกข้างนอกแล้วก็นับเด็กว่าเด็กมีกี่คนอะไรยังไงห้ามหลงเด็กเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ เอาให้ห่างจาก daycare ประมาณสัก เอ่อร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยมันนะคะพอเหตุการณ์โอเคดีแล้วก็เราก็เข้ามานะคะหรืออีกกรณีหนึ่งเขาก็จะฝึกให้เราใช้เครื่องมือแบบดับเพลิงอะค่ะเขาก็จะฝึกอีกกรณีหนึ่งก็คือเอ่อก็คือเหมือนเหตุที่ ที่เกิดสมมติว่ามีเหตุร้ายเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ให้ปิดไฟ แล้วก็ล็อกกุญแจแต่ละห้องแล้วก็ให้เงียบที่สุดอยู่ในนั้นเนี่ยก็ก็จะซ้อมอย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะแต่ที่นี่ safety อย่างหนึ่งก็คือประตูเขามีสองชั้นชั้นแรกเปิดได้เพราะชั้นที่สองเปิดไม่ได้นะคะผู้ปกครองจะต้องมีกุญแจนะคะมีมีกุญแจคอยเปิดเข้ามาได้ คนที่ไม่ใช่ผู้ปกครองเป็นคนนอกอย่างเงี้ยนะคะเปิดเข้ามาไม่ได้จะต้องมีกดออดทีนี้กดออดเนี่ยเขาก็จะมองมองดูก่อนว่าคนคนนี้ใช่ผู้ปกครองไหม เข้ามาได้ไหมมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นก็ safety ไม่ใช่อยู่ๆเปิดได้อย่างพนักงานเนี่ยเขาก็จะมีประตูก็จะมีประตูหน้ากับประตูหลัง พนักงานก็จะเข้าได้ทั้งสองประตูแต่ประตูหลังเนี่ยพนักงานก็จะเข้าเข้าได้ก็ก็รู้ว่ามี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  รหัสเปิดนะคะ แล้วก็ก่อนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีอ่างล้างมือล้างมือเช็ดมือที่นี่เอ่อก็คือ safety มาก <coughs> ล้างมือตลอดเวลานะคะ เปลี่ยนเป็นเพื่อนเด็กเด็กก็ต้องล้างมือ staff หรือครูก็ต้องล้างมือล้างมืออยู่ตลอดทุกที่จะมีที่ล้างมือแล้วก็ที่จะแล้วก็จะสเปรย์ทุกวันนี่แหละค่ะ เอ่อ นี่เล่าอย่างละเอียดเลยว่าทำตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามายังไงทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะซึ่งยุรีเองเนี่ยก็มีความสุขในการทำงานที่นี่เพราะว่า ยุรีเป็นคนที่รักเด็กแล้วก็อยู่เมืองไทยก็เคยเป็นครูมาก่อนนะคะ เป็นครูมายี่สิบกว่าปีนะคะฉะนั้น เเราทำงานที่ไหนเราชอบแล้วมีความสุขนั่นแหละเราจะทำงานอย่าง happy ไม่เครียดเนี่ยนะคะนี่แหละค่ะทั้งหมดนี้ที่แชร์ให้ฟังนะคะ ถ้าอันไหนที่ลืมหรือไม่ได้พูดขาดเหลือไปยังไงก็คอมเมนต์ถามมาได้นะคะ ก็จะได้มาแชร์หรือประสบการณ์ให้ฟังว่ายังไงแบบไหนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามช่องเล็กๆของลีนะคะมีอะไรขาดเหลือก็ติชมได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ